ประกาศประกาศ เนื่องจากตอนนี้ผมมียอด sub ครบ 1,000 แล้ว ผมจึงเปิด Q&A ไว้ในชุมชนที่ช่อง YouTube ของผม รวมถึงในเพจ ทุกคนสามารถเข้าไปพิมพ์ถามคำถามใต้ภาพกันได้เลย จะถามอะไรจะกี่คำถามก็ตามสบาย หลังจากคลิปแนะนำ deck EP ที่100ลงแล้ว ผมจะทำคลิปหรือไม่ก็ไลฟ์สดมาตอบคำถามให้ฟังกันนะครับ อย่าลืมไปพิมพ์ถามกันเยอะๆนะ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ IceStyle Channel นะครับกับคลิปแนะนำ deck ในวันนี้นะฮะ deck ที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือ จาโลดาVSTAR นะครับก็เป็น VSTAR ธาตุพืชตัวใหม่นะครับสำหรับใครที่เป็นสายเขียวหรือสายโปเกมอนพืชนะครับน่าจะชอบกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูการ์ด list กันครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีจาโลดา VSTAR นะครับ3ใบจาโลดา V 4ใบบีดารุ2ใบบิปปา2ใบทิวทริส art นี้2ใบนะครับแล้วก็ทิวทริสแบบหา sup นะครับ1ใบทิวโทส3ใบโคโรท็อก1ใบโคโรโบชิ1ใบเรเดียนเซอร์ไนท์1ใบแล้วก็มานาฟี่1ใบนะครับ พลังงานจะเป็นพลังงานพื้นฐานพืชนะครับ8ใบ ดับเบิลเทอร์โบเอนเนอร์จี้4ใบครับ ไอเทมจะมีไฮเปอร์บอล4ใบควิกบอล4ใบเครื่องหอวิวัฒนาการ1ใบสมุดบันทึกเพื่อน1ใบคันเบ็ดธรรมดา1ใบ เครื่องรางยักษ์2ใบลูกโป่ง2ใบแล้วก็เทิร์ฟสเตเดียม2ใบครับ ซัพพอร์ตจะมีแมรี่2ใบงานวิจัยศาสตราจารย์4ใบคำสั่งของบอส2ใบความสดใสของนาทาเนะ1ใบแล้วก็เซเลน่า1ใบนะครับ มาดูวิธีการเล่นกันครับผม เริ่มกันที่จารุด้า VSTAR นะครับถ้าโจมตีนะฮะใช้1จี้พืช2จี้ใสนะครับตี190นะแล้วก็เมื่อตีแล้วเนี่ยเลือกพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนบนกระดานฝ่ายเรานะครับตามจำนวนที่ชอบเลยนะย้ายไปที่โปเกมอนฝ่ายเราตามชอบ แล้วก็พลัง VSTAR นะครับใช้1จี้พืชนะครับตี60คูณ damage เท่ากับพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้คูณ60นะครับแล้วก็เมื่อตีแล้วสลับโปเกมอนนี้ลง bench นะครับ ก็ยิ่งจี้เยอะก็ยิ่งตีแรงนะครับก็ลูกละ60ก็นับไปนะครับ นี่คือ damage หลักของ deck นี้นะฮะแล้วถ้าตีเนี่ยตีแล้วย้ายจี้ทำไมนะฮะ มันสามารถเอาไป combo กับตัวที่2ได้นะครับก็คือทิวทาลิสนะครับผมถ้าโจมตีนะครับใช้2จี้ใสนะครับ เลือกโปเกมอนบน bench ฝ่ายเรา1ตัวนะครับย้ายตัวนับ damage ที่วางอยู่บนโปเกมอนที่เลือกนะครับทั้งหมดเลยนะไปวางที่โปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามก็สมมติว่าจารูด้า VSTAR ของเรานะครับอยู่ตำแหน่งต่อสู้แล้วโดนฝ่ายตรงข้ามโจมตีมาสมมติว่าเป็นอาร์ซิอุสตี180อย่างนี้ ใน turn ต่อไปของฝ่ายเรานะครับเราก็สามารถเอาจารูด้านะครับ retreat ลงมานะครับแล้วก็ให้ทิวทาลิสนะครับใช้ท่าแรกโจมตีไปก็ damage 180ที่จารูด้าโดนไป turn ที่แล้วนะฮะก็จะย้ายไปที่อาร์ซิอุสฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็จารูด้าของเราเนี่ยก็จะมี HP กลับมาเต็มอีกครั้งหนึ่ง ถ้าโจมตีของทิวทาลิสเนี่ยจะเป็นการเหมือนกับฟื้น HP ไปไกลๆเลย ก็คือย้าย damage ทั้งหมดเลยนะฮะ ออกไปนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยเราจะเล่น 2 ตัวนี้ในการ combo กัน แล้วก็เทอริสไปที่3นะครับ อันนี้เราไม่ได้เอามาใช้โจมตีนะครับ เราเอามาใช้ความสามารถนะฮะ ใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝั่งเรานะครับ เลือกการ์ด support หนึ่งใบจาก deck ให้ฝ่ายตรงข้ามดูนะฮะ แล้วก็สับ deck นะฮะ แล้วก็เอาการ์ดที่เลือกนะครับวางบนสุด ก็เอาไว้ set up เอาไว้ใช้ turn ถัดไปก็ได้ หรือว่า set up วางไว้บนสุดแล้วก็ใช้บิดารุเติมมืออย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ support ใบนั้นเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ เราจะใช้ 3 ตัวนี้แหละ ที่จริง 2 ตัวแรกนะฮะที่จะใช้กัน ในการโจมตี combo กันไปมานะครับผม แล้วก็จาโรด้า VSTAR เนี่ยมัน retreat ได้ฟรีด้วยนะ เพราะว่าเขาหนีฟรีไม่ต้องใช้พลังงานก็ retreat เลยต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูว่าจะทำยังไงให้จาโรด้า VSTAR ครับน็อกเอาท์ยากขึ้น เพื่อทำให้ทิวทลิเนี่ยย้าย damage จาโรด้าออกไปนะฮะ มาก็มาดูอีกเซตหนึ่งเลยฮะ ก็จะเป็นเซตเพิ่ม HP นะครับเริ่มมาที่โคโรท็อกนะครับผมความสามารถนะครับตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่นะฮะ HP สูงสุดของโปเกมอนพืชบนกระดานฝั่งเราทุกตัวนะครับยกเว้นโคโรท็อกเองนะฮะ ทุกตัวจะเพิ่มขึ้นตัวละ 40นะฮะแล้วก็เอฟเฟกต์นี้จะไม่เกิดผลซ้ำนะครับก็เมื่อกี้จาโรด้ามันเลือด 270นะฮะถ้ามีโคโรท็อกอยู่ก็จะเป็นเลือด 310 แล้วก็สามารถเติม HP ได้อีกนะครับ โดยการติดเครื่องรางยักษ์การ์ดไปที่ 3 นะครับผมเมื่อติดแล้วนะ HP สูงสุดของโปเกมอนที่ติดการ์ดนี้นะครับจะเพิ่มขึ้นอีก 30 นะครับเมื่อกี้ 310 ใช่ไหมก็จะกลายเป็น 340 จะเพิ่มความถึกไปอีกครับถ้าหากว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นโปเกมอน V นะฮะก็เป็น เรเดียนต์ เซอไนท์ นะฮะความสามารถนะครับตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่นะฮะโปเกมอนฝ่ายเราทุกตัวนะครับ damage จากท่าต่อสู้ที่ได้รับจากโปเกมอน V ฝ่ายตรงข้ามจะถูกลบ 20 ก็เมื่อกี้เลือดจาโรด้าคือ 340 ใช่ไหมซึ่งก็จะถึงอีก 20 เพราะว่าถ้าเป็นโปเกมอน V จะลบอีก 20 ใช่ไหมก็รวมเป็น เขาต้องตี 360 นะครับเพื่อจะน็อก one shot ได้นะครับผมซึ่งถ้าหากว่าเขาไม่สามารถน็อก one shot ได้เนี่ยเราก็สามารถใช้ท่าของทิลทาลิสนะครับในการโยก damage ทั้งหมดจากจาโรด้าออกไปนะครับแล้วจาโรด้าของเราก็จะมี HP เต็มอีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่แหละฮะคือจุดเด่นของ deck นี้ก็คือความตายยากของจาโรด้านะครับ combo กับท่าโจมตีของทิลทาลิสนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับ deck จาโรด้านะครับเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันครับผมว่า มันจะเป็นอย่างไรนะครับไปดูกันเลย
ดู gameplay กันครับผม ฝ่ายตรงข้ามเป็น deck อาเซอุสปิกาจูบินขึ้นนะครับ แล้วก็ อาเซอุสเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ วางอาเซอุส V ครับที่ bench แล้วก็ใช้ไฮเปอร์บอลครับ เอาโคแบ็ก V นะครับขึ้นมา ติดเข็มขัดแห่งความแน่วแน่นะครับ ไปที่อุด V นะครับ แล้วก็ใช้ความสามารถโคแบ็ก V นะ โจการ์ดโจบนมือครบ6ใบ วางบิปป้านะครับที่ bench แล้วก็ติดดับเบิลเทอร์โบจี้นะครับไปที่อาร์ซิอุสวี แล้วจบ turn นะครับ มาฝั่งของจาโรด้าฮะ ใช้ควิกบอลครับ เอาจาโรด้าวีนะครับ ขึ้นมาวางที่ bench ติดลูกโป่งไปที่ทิวโทสนะฮะ แล้วก็ติด เครื่องรางยักษ์นะครับไปที่จาโรด้าวีแล้วก็ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับทิ้งหมดมือโจมใหม่7ใบ ติดดับเบิลเทอร์โบจี้นะครับไปที่จาโรด้าวี แล้วก็ใช้ไฮเปอร์บอลครับ เอาจาโรด้าวีตัวหนึ่งครับ มาวางที่ bench แล้วก็ retreat นะครับเอาจาโรด้าที่มีเครื่องรางยักษ์ขึ้นไปครับ แล้วจบ turn ครับผม ไปฝั่งของอาเซอุสนะฮะ ติดลูกโป่งนะครับไปที่บิปป้า แล้วใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับทิ้งหมดมือโจมใหม่7ใบ ใช้ไฮเปอร์บอลครับ เอาบิดารุนะครับขึ้นมาแปลงร่าง แล้วก็ใช้ไฮเปอร์บอลอีกลูกหนึ่งครับ เอาอาซูสวีสตาร์นะครับขึ้นมาแปลงร่าง แล้วก็ใช้ความสามารถของบิดารุนะครับ จั่วการ์ดจนบนมือครบ5ใบครับ ใช้คลิกบอลครับ เอาอาซูสวีนะครับขึ้นมาวางที่ bench ติดเครื่องรางยักษ์นะครับไปที่อาซูสวี แล้วกดท่าพลังวีสตาร์นะครับผม search การ์ดอะไรก็ได้นะครับ2ใบจาก deck ขึ้นมือ ติดจี้มืดนะครับไปที่อาซูสวีสตาร์แล้วก็ retreat นะฮะ เอา วุฒวีสตาร์ขึ้นมา แล้วก็โจมตีนะครับ210 damage แล้วก็ search จี้พื้นฐาน3ใบนะครับจาก deck มาติดโปเกมอนวีเราตามชอบนะครับ จาโรด้าวียังไม่ตายนะเพราะว่าติดเครื่องรางยักษ์นะครับถ้าไม่ได้ติดก็น่าจะน็อกเอาท์นะครับ
ในฝั่งของจาโรด้านะครับแปลงร่างทิวทาลิสนะฮะ ติดดับเบิลโทโบจี้นะครับไปที่ทิวทาลิส แล้วก็ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับทิ้งหมดมือจบใหม่7ใบ ติดเครื่องรางยักษ์นะครับไปที่จาโรด้าวีตัวหลัง วางเทิร์ฟสเตเดียมครับแล้วก็ใช้เลยนะครับ search โปเกมอนพืชที่เป็นวิวัฒนาการจาก deck 1ตัวขึ้นมือนะ เอาจาโรด้า VSTAR ขึ้นมาแปลงร่างนะครับผม ที่ตัวหน้า แล้วก็ใช้ไฮเปอร์บอลครับ เอา โคโรบูชินะครับขึ้นมาวาง bench แล้วก็ใช้สมุดบันทึกเพื่อนนะฮะ เอา support 2ใบ ที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดกลับเข้า deck ได้นะฮะเอาคำสั่งบอส2ใบนะครับกลับเข้า deck แล้วก็ retreat นะฮะเอาทิวทาลิสขึ้นมา แล้วก็โจมตีนะครับย้าย210 damage จากจาโรต้านะฮะ ไปทางแนวต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม แล้วก็จบ turn ไปนะครับ ไปฝั่งของอาร์เซอุสครับ ติดลูกโป่งไปที่โคแบ็กวีครับ ใช้ความสามารถบีดารุนะครับจั่วการ์ดจั่วบนมือครบ5ใบ ติดดับเบิลโทโบจี้นะครับไปที่อาซูสวิสตาที่ bench ครับ retreat นะฮะอุดตัวหน้าลงมา เอาอุดตัวใหม่ขึ้นมาแทนนะฮะ แล้วก็โจมตีนะครับน็อกเอาท์ทิวทาลิสไปนะครับ take prize ไป1แล้วก็เติมจี้ได้ด้วยนะฮะมาฝั่งของจาโรด้านะฮะติดจี้พืชไปที่จาโรด้า VSTAR นะครับใช้เทิร์ฟสเตเดียมนะครับ เอาโคโรท็อกนะครับขึ้นมาแปลงร่างตอนนี้โปเกมอนพืชนะฮะยกเว้นโคโรท็อกนะจะมี HP เพิ่มขึ้น40นะครับ ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับทิ้งหมดมือโจใหม่7ใบ แปลงร่างจาโรด้า VSTAR ที่ bench ครับ แล้วก็ใช้ควิกบอลครับ เอาปิป้านะครับขึ้นมาวาง bench แล้วก็โจมตีนะครับ170 damage แล้วก็จบ turn ไปนะ ไปฝั่งของอาซูนะฮะแปลงร่างพิกาจูบินขึ้น VMAX นะครับ แล้วก็ใช้แมรี่นะครับผมทั้งสองฝั่งเอาการ์ดบนมือไว้ใต้ deck นะครับคนใช้จั่ว5ฝ่ายตรงข้ามจั่ว4ติดดับเบิลโทจี้นะครับไปที่พิกาจูบินขึ้น VMAX แล้วก็ใช้ควิกบอลครับ เอาปิป้านะครับขึ้นมาวางที่ bench ใช้ความสามารถบิดารุนะครับจั่วการ์ดจั่วบนมือครบ5ใบ แล้วก็ retreat นะฮะ เอาพิคาจูบินขึ้น มาแทนนะฮะแล้วก็โจมตีนะครับ140 damage นะครับผม มาฝั่งของจาโรด้านะฮะ วางทิวโทสที่ bench นะครับแล้วก็เรเดนเซอร์ไนท์นะครับ ติดจี้พืชไปที่จาโรด้า VSTAR ที่ bench ครับ ใช้เทิร์ฟสเตเดียมนะครับผม เสิร์ฟโปเกมอนพืชที่เป็นวิวัฒนาการแต่เหมือนจะเช็ค deck เฉยๆนะฮะ ใช้คำสั่งบอสนะครับเอาอูดที่มี damage วางอยู่นะครับขึ้นมาแล้วก็โจมตีน็อกเอาท์ไปนะครับแล้วก็ย้ายจี้นะครับผมตามชอบนะครับ take prize ไป2นะครับ ไปฝั่งของอาร์เซอุสนะฮะ แปลงร่างบีดารุนะฮะตัวที่2ติด double โทจี้นะครับไปที่อุดวีสตาร์ วานนกจินะฮะน่าจะเป็นการลดมือนะฮะใช้ความสามารถบีดารุนะครับจั่วการ์ดจากบนมือครบ5ใบ แล้วก็คำสั่งบอสนะครับเอาทิวโทสขึ้นมานะฮะเพราะว่า รู้นะฮะถ้าหากว่าเจโรด้าตัวหน้าไม่ตายนะครับทีโทสจะทำการย้าย damage นะครับก็เลยต้อง เรียกมาจัดการก่อนนะฮะใช้ความสามารถบีดารุอีกตัวหนึ่งครับจั่วการ์ดจากมือครบ5ใบแล้วก็โจมตีนะครับผม take prize ไป1นะครับ ถือว่าเป็นการ ต้องจัดการตัวนี้ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวจะลำบากตอนท้ายนะ มาฝั่งของจาโรด้านะฮะใช้ไฮเปอร์บอลนะครับเอาบีดารุนะครับขึ้นมาแปลงร่าง ติดดับเบิลโทจี้นะครับไปที่จาโรด้าตัวหน้าแล้วก็ใช้ความสามารถบีดารุนะครับจั่วการ์ดจนมือครบ5ใบ ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับทิ้งบนมือจั่วใหม่7ใบครับ ใช้ไฮเปอร์บอลอีกลูกหนึ่งครับ ไม่เอาอะไรขึ้นมาครับเหมือนจะเช็ค deck เฉยๆนะ แล้วก็โจมตีนะครับ170 damage ไม่ย้ายจี้นะครับ ในฝั่งของอาร์เซอุสนะฮะใช้ไฮเปอร์บอลครับ เหมือนจะไม่เอาอะไรขึ้นมานะใช้ความสามารถบีดารุนะครับจั่วการ์ดจนบนมือครบ5ใบ ติดเข็มขัดแห่งความแน่วแน่ไปที่พิกาจูปิงขึ้นนะฮะ แล้วก็ความสามารถบีดารุอีกตัวหนึ่งครับ จั่วการ์ดจนบนมือครบ5ใบนะครับ ใช้แมรี่นะครับ เอาทั้งสองฝั่งเอาการ์ดบนมือไปใต้ deck ครับคนใช้จั่ว5ฝ่ายตรงข้ามจั่ว4วางทาหิมะสุยอดเขานะครับทำให้ความสามารถของเรเดนเชอร์ไนนะครับไม่ทำงานนะฮะ ตอนนี้สามารถน็อกเอาท์จารูด้าได้แล้วนะเพราะว่าเนื่องจากความสามารถเซอร์ไนไม่ทำงานนะฮะ ถ้าหากว่าความสามารถเรเดนเซอร์ไนทำงานอยู่จะไม่สามารถน็อกเอาท์ได้นะครับผม ถือว่า ทำได้ดีฮะก็ โจมตีน็อกเอาท์จารูด้าไปในไพ่ไป2นะครับมาฝั่งของจารูด้านะครับใช้ แคนเบ็ดธรรมดานะครับ เอาโปเกมอน2ตัวกับจี้พื้นฐาน2ใบที่หลุมเข้า deck ได้นะครับ เอาทีโทส2ใบนะฮะแล้วก็จี้พืช2ใบนะครับเข้า deck วางเทิร์ฟสเตเดียมนะครับ แล้วก็ใช้ควิกบอลครับ เอาทิวโทสนะครับ ขึ้นมาวางที่ bench ตอนนี้เหมือนจะนับ deck นะ deck หรือการ์ดน้อยแล้วเนี่ย ใช้ความสามารถบีดารุนะครับโจการ์ดจะเป็นมือครบ5ใบครับ ติดดับเบิลโทโพจี้นะครับไปที่ทิวโทส แล้วก็โจมตี170 damage ครับน็อกเอาท์อุด VSTAR ไปนะฮะ take prize ไป2นะครับ เป็นฝั่งของอาร์เจอุสครับ ใช้คำสั่งบอสนะครับ เอาทีโทสนะครับขึ้นมาตัวเดิมเลยฮะ ก็โจมตีครับน็อกเอาท์ไป take prize ไป1นะฮะเหมือนจะทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าจาโรด้าตีไม่ตายครับก็ take prize ไปก่อนก็ยังดีนะแล้วก็ฝั่งของจาโรด้าโจมตีคืนนะครับ take prize ทั้งหมดไปฝั่งจาโรด้าเป็นฝ่ายชนะนะครับ สำหรับ deck จาโรด้านะครับผมก็เป็นการ combo ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับทั้งจาโรด้า VSTAR แล้วก็ทิวทาลิสนะฮะที่ สามารถย้าย damage นะฮะทำให้จาโรด้าของเราเนี่ยตายยากมากๆนะครับแล้วก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะต้องแบบ เลือกจัดการทิวทาลิสแทนที่จะเป็นจาโรด้า VSTAR นะครับเขาก็ต้องเลือก take prize แค่1ไปนะฮะเพราะว่าถ้าหากว่าทิวทาลิสยังอยู่เนี่ยแล้วเราไม่สามารถ one shot จาโรด้าได้เนี่ย ทิวทาลิสเนี่ย ก็จะเอา damage เหล่านั้นน่ะย้ายไปนะฮะจาโรด้าของเราก็จะ HP เต็มเปี่ยมเลยนะฮะก็เนี่ยแหละฮะเป็น step ของ deck จาโรด้าที่ส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะครับสำหรับ deck นี้นะแล้วก็เป็น combo ที่น่าเล่นมากๆนะครับมันเหมือนเป็นการโมมิไปในตัวเลยนะคือแบบ heal HP เต็มถังไปเลยนะฮะก็สำหรับใครครับที่เป็น deck สายเขียวนะครับแล้วก็ชอบเล่นโปเกมอนพืชนะฮะก็ จาโรด้านะครับก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะฮะแล้วก็น่าเล่นมากๆก็สามารถเอาไปจัดแข่งดูได้นะครับว่ามันจะมีผลงานเป็นยังไงนะครับโอเคครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ